ขณะที่ครูบาอาจารย์ท่านอบรมบ่มเพาะ แหวกจอกแหน แหวกจอกแหนก็ดี แล้วจอกแหนมันเกิดมาได้อย่างไร เวลาของเรา เวลาคนมีความสุข คนประสบความสำเร็จในชีวิตมันก็มีความสุขไปทั้งนั้น แล้วความสุขมันมาจากไหน มาจากอำนาจวาสนาของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น นี่แหละความสุข เวลามันเกิดความทุกข์ล่ะ ความทุกข์ความยากที่เกิดขึ้นมา เวลาทำสิ่งใดแล้วมันบีบคั้นหัวใจของตน มีแต่ความทุกข์ความยากทั้งสิ้น มันไม่มีความสุขเลย แล้วความสุขความทุกข์มันเกิดจากไหน มันก็เกิดกับชีวิตของตนนั่นแหละ เวลาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะที่ครูบาอาจารย์เปรียบเทียบ จะเห็นว่ากิเลสมันเหมือนจอกแหน เวลามันมีจอกมีแหนขึ้นมา ถ้าเราฝึกหัดขึ้นมา จอกแหนมันก็ปกคลุมหัวใจเรามากมายมหาศาล เราจะหาสัจจะหาความจริงมาจากไหน ถ้าเราเกิดทางโลก ทาน ศีล ภาวนา ใครมีอำนาจวาสนาก็ทำบุญกุศลของตน สร้างคุณงามความดีของตน ถ้าสร้างคุณงามความดีของตนแล้ว มันก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ชีวิตนี้การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ถ้าหากไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตายขึ้นมา ถ้าเรามีอำนาจวาสนา เราก็พยายามจะหาสัจจะ หาความจริงในชีวิตนี้ เราเกิดเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา สิ่งที่มีคุณค่าคือชีวิตของตน ชีวิตของตนถ้าเราใช้ชีวิตแบบฆราวาส เราใช้ชีวิตแบบทางโลก เราก็ต้องแสวงหา หาปัจจัยเครื่องอาศัยเพื่อดำรงชีพ หาสิ่งใดเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิต กิเลสตัณหาความทะยานอยากจะมีมากน้อยขนาดไหน มันคอยกระตุ้น คอยบังคับบัญชา คอยหลอกใช้ให้เราแสวงหามาเพื่อบำรุงบำเรอมัน แล้วมันก็อ่อยเหยื่อให้เรามีความสุข นี้คือคนที่มีวาสนาทางโลก แต่ถ้าเรามีอำนาจวาสนา หากเราประสบความสำเร็จในชีวิต ในทางโลก เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา สิ่งที่มีคุณค่าคือธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตนี้เกิด ตาย เกิด ตาย เกิด ตายไม่มีต้นไม่มีปลาย แต่ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ภัทรกัป5 องค์ พระศรีอริยเมตไตรยมาตตรัสรู้ข้างหน้า ธรรมะกว่าจะเกิด กว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแต่ละภพแต่ละชาติ มันมีอำนาจวาสนามากน้อยขนาดไหน หากมีอำนาจวาสนามากน้อยแค่ไหน เราก็สร้างบุญกุศลของเรา ทำคุณงามความดีของเรา ถ้าทำคุณงามความดีของเราแล้ว เราอยากจะฝึกหัดประพฤติปฏิบัติ แหวกจอกแหน ถ้ามันแหวกจอกแหนแล้ว เวลามันเห็นสัจจะจะเป็นความจริง อย่างไรก็ตาม จอกแหนที่ไหนมี จอกแหนที่นั่นต้องมีแหล่งน้ำ ถ้ามีแหล่งน้ำสิ่งที่มีชีวิตต้องมีจิตที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ มันมีกายกับใจ กายกับใจเท่านั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรารถนารื้อสัตว์ขนสัตว์ ก็รื้อสัตว์ขนสัตว์ที่หัวใจดวงนี้ ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีกำมือในเรา แบตลอด รอแต่ผู้ที่มีสัจจะมีความจริงขึ้นมาจะพิสูจน์สัจจะความจริง แสวงหาสัจจะความจริง แล้วแสวงหาสัจจะความจริง ก็แสวงหาได้ที่หัวใจของตน การประพฤติปฏิบัติมันจะพยายามเข้าสู่หาใจของตน แล้วใจของตนอยู่ไหนล่ะ เราก็โลเล เราก็ไม่แน่ใจ เราก็รวนเลตลอดเวลา ทำสิ่งใดก็ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันขึ้นมา เราจึงยืนยันว่าแหวกจอกแหน แหวกจอกแหน แหวกจอกแหนมันก็เจอน้ำ มันก็เห็นน้ำ แหวกจอกแหนมันมีน้ำใสๆ ดูจอกแหนสิ เวลาน้ำท่วม มันพัดพามา ผักตบชวาก็มา จนไปไม่ได้เลย แน่นไปหมดตามลำคลอง ตามทางคมนาคม เรือก็ไปไม่ได้ ติดหมดละ แหวกจอกแหน เวลาแหวกแล้ว มันก็มีน้ำนั่นแหละ ตรงนี้ก็เหมือนกัน แหวกจอกแหน ถ้ามันเห็นน้ำของมัน ถ้ามันเห็นน้ำขึ้นมา มันก็มีความสุขในชีวิตของเรา สัมมาสมาธินี้ถ้ามันมีสัจจะ มีความจริง กายกับใจ กายกับใจก็จอกแหนกับน้ำนั่นไง ถ้ามันเห็นน้ำเห็นท่าของมัน แล้วมีอำนาจวาสนามากน้อยขนาดไหน ที่จะทำลายจอกแหนนั้นไป ถ้าทำลายจอกแหนนั้นเป็นบุคคลสี่คู่ คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม คู่ที่สี่ ถ้ามันเป็นสัจจะเป็นความจริง เวลาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเป็นสัจจะเป็นความจริง มันมีสัจจะมีความจริงของมันอยู่แล้ว แล้วแสดงธรรม กล่าวคือเป็นธรรมและวินัยให้เราได้ศึกษา ให้เราได้ค้นคว้า ถ้าศึกษาค้นคว้า ถ้าเอาความจริงขึ้นมา มันจะเป็นความจริงของเราขึ้นมาในหัวใจของตน ถ้าเป็นความจริงขึ้นมาในหัวใจของตน มันก็พูดเหมือนกัน ปริยัติ คนที่เขาเรียนปริยัติ เขาก็เรียนปริยัติของเขา เวลาปริยัติของเขามีการศึกษา เขาจบ9ประโยคต่างๆ เขารู้ของเขาหมดละ แต่เขาทำสมาธิไม่เป็น จอกแหนก็คือจอกแหน น้ำก็คือน้ำ เป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้ว นี้คือข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงในสมมุติ แต่ความเป็นจริงในใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในใจพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ ในใจของหลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น เวลาท่านประพฤติปฏิบัติเป็นชั้นเป็นตอนขึ้นไป เวลาหลวงปู่มั่น ครูบาอาจารย์เราที่ท่านประพฤติปฏิบัติ เวลาสิ้นกิเลสโลกธาตุนี้ไหวเลย เวลาจะปฏิบัติเป็นสัจจะเป็นความจริง เป็นพระอรหันต์ณวิมุตติสุข ทำลายกามภพ รูปภพ อรูปภพ เวลาผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามความเป็นจริง ถ้าจิตมันสงบระงับเข้ามาแล้ว ถ้ามันเห็นกิเลสของมัน เห็นจอกแหน แล้วถ้ามันจับของมันได้ พอจิตสงบแล้ว เห็นกาย เห็นเวทนา เห็นจิต เห็นธรรมตามความเป็นจริง เขาเห็นกิเลส แต่คนที่ประพฤติปฏิบัติไม่เป็น เขาไม่เห็นตามความเป็นจริง มันสมมุติ แหวกจอกแหน จอกแหนก็คือจอกแหน น้ำก็คือน้ำ เหล่านี้เป็นธรรมาธิฐาน เป็นธรรม เป็นธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นธรรมของหลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น เป็นธรรม เป็นธรรมเพราะใจท่านเป็นธรรม ใจท่านเป็นธรรมเพราะท่านมีเหตุมีผล ท่านก็เห็นสติปัฏฐานสี่ตามความเป็นจริง ถ้าเห็นนะ หากเปรียบเทียบว่า กิเลสเป็นจอกเป็นแหน กิเลสเป็นจอกเป็นแหนแล้วจะทำลายมันอย่างไร เวลาทำลายแล้ว เวลาสมุจเฉทประหาร ขณะจิตคือนิโรธ ดับทุกข์ ถ้ามันดับทุกข์ดังแขนขาด คือกิเลสมันขาด ถ้าเห็นกิเลสตามความเป็นจริง กิเลสจริงๆ เวลาใช้สติใช้ปัญญาโดยสัจจะโดยความจริง เวลาโดยสัจจะโดยความจริง เวลาสมุจเฉทประหาร ขณะจิตคือนิโรธ มันดับทุกข์ แล้วมันดับทุกข์ ทุกข์คืออะไร ทุกข์ ทุกข์คือตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ตัณหาความทะยานอยาก อยากได้ อยากดีนั่นละ อยากมีธรรม แต่มันไม่มีอยาก มันไม่อยากมีกิเลส แต่มันก็มีกิเลส แล้วภวตัณหา มันอยู่เฉยๆ เฉยๆ นั่นคืออวิชชา เพราะอะไร เพราะมันไม่รู้ ถ้ากิเลสมันเป็นสมมุติ ธรรมะก็เป็นสมมุติ มันเป็นสมมุติทั้งนั้น แล้วสมมุติเป็นยังไง ดูสิ ดูท่านที่ถือศีลภาวนาที่เขาประพฤติปฏิบัติ เขาห่อเหินเดินอากาศ เขาระลึกชาติได้ 40 ชาติ อนาคตได้ 40 ชาติ แต่เขารู้อะไร เขายังทำอัตตกิลมถานุโยค กามสุขัลลิกานุโยค ดีกว่าภิกษุ ดีกว่านักบวช ดีกว่านักปฏิบัติในกลางพระพุทธศาสนาที่ว่าตนเองฉลาด มีสติ มีปัญญา อีกมากมายมหาศาล เพราะเขามีข้อเท็จจริงในใจของเขา หากกล่าวถึงภพชาติก็ไม่เชื่อ บุญบาปก็ไม่เชื่อ ถ้าเชื่อมันจะย้อนกลับมา แล้วเวลาถ้ามันพิจารณาของมัน แหวกจอกแหน ถ้ามันจับจอกแหนของมันได้แล้ว มันพิจารณาของมันได้ ถ้ามันทำลายจอกแหน เวลาสมุจเฉทประหาร เวลามันขาด เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอีก7ชาติ มันเกี่ยวพันกัน นี้คือผลของวัฏฏะ กามภพ รูปภพ อรูปภพ กามภพ รูปภพ อรูปภพ นี้คือผลของวัฏฏะ สิ่งที่จิตนี้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ มันเป็นสัจจะ เป็นความจริงของมันอยู่อย่างนั้น เพียงแต่จิตของตน จิตของปุถุชน ทำบุญกุศลขึ้นมาก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แล้วเวลาจะประพฤติปฏิบัติไป เวลากิเลสมันขาด กิเลสมันขาดกับปุถุชน มันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย หากผู้ทรงศีลที่เขาปฏิบัติไม่เป็น เขาระลึกอดีตชาติได้ อนาคตอีก40ชาติได้ แต่เขาก็ทำลายอวิชชา ทำลายจอกแหนในใจของเขาไม่เป็น ทำลายจอกแหนของเขาไม่ได้ ถ้าเขาทำลายจอกแหนของเขาไม่ได้ เขาก็ไม่มีที่เกี่ยวพันกับวัฏฏะ ถ้ามันเกี่ยวพันกับวัฏฏะ เวลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมขึ้นมา โลกธาตุนี้ไหวหมดเลย เพราะมันจบสิ้นวัฏฏะที่ภวาสวะ ที่ภพ ที่จิต ถ้าจิตมันมีเหตุมีผลของมัน มีการกระทำของมัน มันเป็นขั้นเป็นตอนของมันขึ้นไป ถ้ามันเป็นขั้นเป็นตอนของมันขึ้น มันก็เป็นข้อเท็จจริง แต่คนที่ปฏิบัติไม่เป็น นั่นก็กิเลส นี่ก็กิเลส นั่นก็จอกแหน แหวกจนไม่มีจอกไม่มีแหน แหวกไปเถอะ แหวกไปจนตาย มันมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง เพราะมันสมมติว่าจอกแหนเป็นกิเลส ถ้าเอาจอกแหนขึ้นมา จอกแหนเอาขึ้นมา เขาก็เอาไว้เป็นอาหารสัตว์ มันก็เป็นจอกเป็นแหนของมันอยู่อย่างนั้น แต่คนที่เขาเห็นกิเลส เขาเห็นกิเลส เขาเปรียบเทียบ นี้คือธรรมาธิฐาน เมฆหมอก เมฆหมอกที่มันปิดบังดวงอาทิตย์ แล้วไอ้พวกกิเลสสมมุติว่าเป็นกิเลส มันก็ว่าเมฆหมอกนั้นมันเป็นกิเลส เวลาเมฆหมอกมันกระจายตัวไปแล้ว พระอาทิตย์ก็แวววาว มันก็ผ่องใส หากไปสมมุติว่าเมฆมันเป็นกิเลส ทำฝนเทียมนี่เขารอเมฆนะ เลี้ยงให้มันอ้วน ใช้สารเคมีเลี้ยงให้มันอ้วน แล้วให้มันสันดาป ให้มันมีน้ำหนัก แล้วให้มันตกเป็นเม็ดฝน เขายังทำประโยชน์ได้ มันเป็นธรรมาธิฐาน มันเป็นสัจจะ เป็นความจริงของผู้ประพฤติปฏิบัติได้จริง แล้วเวลาประพฤติปฏิบัติได้จริง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระไตรปิฎกมีไอ้พวกกิเลสสมมุติ สมมุติว่าธรรมนะ พวกที่กิเลสสมมุติมันก็ได้ธรรมะสมมุติไง จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระอรหันต์นะ พระพุทธเจ้าบอกให้พระอานนท์บอก อย่าให้มันเข้ามา ให้เข้าไปเที่ยวป่าช้าก่อน เพราะในหมู่บ้านสมัยโบราณเขาจะมีที่ทิ้งศพของหมู่บ้านนั้น เพราะมันมีคนเกิดคนตายอยู่แล้ว และประเพณีของเขา เขาไม่เผาใดๆทั้งสิ้น เขาไปทิ้งไว้ และก็ให้พระอรหันต์เข้าไปพิสูจน์ตัวเองก่อน พอไปถึงที่นั่น เห็นความสั่นไหวของใจนี่ จบเลย รู้ด้วยตัวเอง นี้เพราะอะไร เพราะมันสมมุติไง กิเลสสมมุติมันไม่มีข้อเท็จจริง